สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการกินได้ไหม ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะจะมาพูดถึงชะพลูค่ะ หรือว่าใบชะพลูนะคะ ว่าสามารถทานได้ไหม กินได้หรือเปล่า ตามไปดูนะคะ ด้านในคลิปได้เลยค่ะ ต้นชะพลูนะคะ ลำต้นจะมีลักษณะที่เป็นลำต้นตรงขึ้นไปแบบนี้นะคะ เป็นใบเดี่ยว ลักษณะใบค่ะ ก็จะเป็นใบมันวาว แล้วก็มีเส้นใบนะคะ ปลายเป็นทรงแหลมนะคะ คล้ายๆรูปหัวใจนะคะ ส่วนยอดนะคะจะมีใบอ่อนๆแบบนี้ แล้วก็มีดอก เวลาเลือกรับประทานนะคะ
นะคะ
เราจะเลือกใบแก่ปานกลางค่ะ ซึ่งแบบนี้ทานได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะรับประทานแบบว่าสดๆ หรือว่า นำไป ทำเมนูต่างๆได้นะคะ อาหารที่เราจะมักจะ นิยมรับประทานนะคะ ใบชะพลูเมนูที่เราเอาใบสดไปทานเลยก็เช่นนำมาทำเมี่ยงคำนะคะ ใบนะคะ เขาจะมีความหอมนะเฉพาะตัวเลย ซึ่งหอมอร่อยมากๆเลย ก็นำไปทำแกงไตหัวปลีนะคะ ใส่ใบชะพลู แกงคั่วหอยขมนะคะ อร่อยมากเลยด้วย ประโยชน์นะคะของใบชะพลูนะคะ ก็มีเช่นช่วยรักษานะคะ โรคเบาหวาน ช่วยเจริญอาหารนะคะ
นะคะ
แก้ปวดท้องนะคะ จุกเสียดแน่นท้องนะคะ ก็ช่วย แบบได้อย่างดีเลย เนื่องจาก ใบชะพลูนะคะ มีแคลเซียมสูงนะคะ ก็ช่วยบำรุงกระดูกและฟันด้วยค่ะ แล้วก็มีอีกหลายอย่างอื่นๆอีกมากมายเลย เราสามารถนะคะ ทานเป็นผักแหนมนะคะ คู่กับแบบว่า อาหารต่างๆได้เลย วันนี้มี หอยจ้อนะ เราก็ทานคู่กันได้เลย จะมีน้ำจิ้มใส่ด้วยก็ได้นะคะ ทานกับแหนมเนือง ทานเป็นแบบแอมๆไปกับผักอย่างอื่นนะคะ น้ำพริกอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ อืม ใบเขาจะ หอมอ่ะ หอมเป็นแบบ มีเอกลักษณ์เลยค่ะ อืม อร่อย ก็ลองไปหารับประทานกันดูนะคะ สรุปนะคะ ใบชะพลูกินได้นะคะ เย้ เราก็คนทั่วไปก็รับประทานกันอยู่แล้วนะคะ ยังไงแล้วแม่เอ๋ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen สวัสดีค่ะ